สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้เป็นการประกาศ Battleforce ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ โดย Games Workshop ครับผม พรีวิวให้ดูกันนะฮะ ก็จะไล่จากซ้ายไปขวานะ จะมีส่วนของ Necron ซ้ายสุดครับผม Battle Sister Imperial Knight Dark Angel แล้วก็ Tau Empire ครับ มีทั้งหมด ห้ากล่องด้วยกันนะฮะ เป็นกล่องสุดคุ้มที่จะมาทุกสิ้นปีครับผม แนะนำว่าถ้าทำได้นะครับ ก็ทักแชทเพจ ที่คุณ ชอบสั่งของเขาครับ ร้านที่คุณใช้ประจำอ่ะ สั่งไปเลยครับ อย่ารอราคาออกมา ราคายังไม่ออกครับช่วงนี้ แต่ให้สั่งไปเลยเพราะว่ากล่องพวกนี้ครับ ใช้คำว่ารอไม่ได้จริงๆสำหรับหน้าใหม่นะครับจะงงว่าเฮ้ย อะไรคือ Battleforce วะ มันคือกล่องอะไรเหรอ มันคือกล่องพิเศษของ Games Workshop ครับผม ออกช่วงประมาณเดือน พฤศจิกายนของทุกปีครับ เป็นกล่องที่เรียกว่ากล่องคุ้มค่า value box คือในหมู่กล่องทั้งหมดของ Games Workshop ครับไม่จะเป็นกล่อง กล่องคู่สองทัพตีกัน หรือกระทั่งกล่องไอ Army Box อย่างเช่นกล่อง Dark Angel เนี่ย พวกกล่องที่เป็น Battleforce อะครับ เรียกว่าเป็นกล่องที่คุ้มค่า top tier แหละ คือถ้าเป็น Battleforce อะโอกาสคุ้มค่าสูงมาก ราคาของสินค้าในกล่องครับ ถ้าเทียบราคาเต็มกับราคาในกล่องนะ แทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยใช้คำนี้ดีกว่า จากนี้รูปครับเป็น Battleforce ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตอนนั้นผม จำราคาได้อยู่มัน เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยแหละ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ ยังไงเนี่ยแหละ แต่ของในกล่องที่ให้มาครับ คิดมูลค่าแล้วเนี่ย ยังไงยังไงก็หมื่นกว่า เกินด้วย ดังนั้นครับ Battleforce คุ้มมากๆ ใช้คำนี้เลย ทัพไหน ได้จะดีใจมาก เพราะว่า Battleforce นี้ ประเด็นอยู่ที่ว่ามันไม่ได้ออกทุกทัพ แปลว่าคุณต้องรู้ว่าปลายปีเนี่ย Games Workshop จะเอาทัพไหนมาทำ Battleforce ครับผม ถ้าได้ก็คือเฮเลยดีใจลั่น ไม่ได้ก็รอต่อไปครับ จุดเด่นของ Battleforce อีกอย่างนึงคือว่าของในกล่องเนี่ย คือของใช้หมดเลย น้อยครั้งมากที่เจอแบบ ออกมาทำไมวะ เคยมีครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ถ้าเกิดดูจากของที่ใช้เช่นในรูปนะถ้าเห็นกล่องของ Thousand Sons เนี่ย Magnus ใช้อยู่แล้ว กล่อง Imperial Knight ตัวของ Knight ใหญ่ก็ใช้ Knight เล็กก็ใช้ครับผม หรือถ้าเกิดดูของ Death Guard Mortarion อ่ะให้มาเลยอ่ะคือ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นกล่องที่เรียกว่าดีมากๆ ทุกกล่องเลยไม่ว่าจะเป็น Magnus Mortarion เป็นกล่องที่คุ้มมากๆในยุคนั้นฮะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นจะมีกล่องของไอ้นั่นด้วยนะ เออนี่ตรงกล่องกลางกล่องของ Custodian ก็ดีจริงๆเช่นกันฮะในรูปมาเหมือนจะไม่ครบมันจะมีกล่องของพวกแบบ Ultramarine ก็มีฮะช่วงนั้น Salamander ก็มี แต่ว่าในรูปนี้ เอามาแค่แปดอันนะฮะ ของปีสองพันยี่สิบสองครับผม เมื่อก่อนเขาเรียกว่ากล่องคริสต์มาสครับ ใช้คำว่ามือใหม่เริ่มต้นเล่น เปิดได้สักกล่องคือชีวิตสบายมาก ไม่ต้องตามไล่เก็บกล่องแยกครับผม แล้วทำไม Battleforge รอไม่ได้ เนื่องจากว่ามันเป็นหลักการตลาดของ Games Workshop นะว่า เขาจะไม่ผลิตกล่อง Battleforge ออกมาให้เพียงพอต่อความต้องการครับ คือมันคือกล่องวิ่งควายพูดง่ายๆ คนซื้อกล่องนี้จะมีจำนวนคนอยากซื้อเยอะกว่าของขายผม ดังนั้น ทันทีที่คุณเห็น preview ออกมาครับ คุณเห็นไม่เห็นไม่รู้อะแต่วันนี้มัน preview แล้วปุ๊บ จะมีคนสั่งแทบจะทันทีกับร้านค้าที่เขาใช้บริการนะผม ใครใช้แบบ ร้านไหนก็โทรสั่งเลย นอนเรียกไม่รู้อะอย่างคลิปเนี้ย ผมดูจบตอนห้าทุ่มเนี่ย ตอนภาพออกมาปุ๊บนะ แชทบางเพจระเบิดไปแล้วผม คนแบบ แห่สั่งกันแล้ว ถ้าไม่สั่งได้ไหม แบบเฮ้ยรอราคาก่อนแบบจะรอดูท้ายปีมีเรื่องต้องใช้เงินหรือเปล่า บอกเลยครับว่า โอกาสของเหลือมีน้อยมากที่จะเหลือผม ถ้าไม่พรี ยกเว้นกรณีเดียวคือทัพนั้นคนเล่นน้อยครับ ผมเคยเจอบางทัพที่แบบ คนเล่นไม่ค่อยเยอะอะใช้คำนี้ดีกว่า ก็เหลือแบบเป็นเดือนนะ แต่ถ้าเป็นพวกทัพยอดนิยมนะครับ อย่าว่าแต่หน้าร้านแล้วครับ มันไปถึงร้านก็ไม่มีให้เห็นตัวกล่องให้จับอะ หมดตั้งแต่ของยังไม่ทันแตะหน้าร้านนะครับ ร้านออนไลน์เช่นพวกแบบแอปส้มเงี้ยอย่าไปหวังครับ ไม่เหลือถึง ถ้าเหลือคือต้องเป็นทัพที่แบบคนไม่ค่อยฮิตแต่อย่างนั้นมีโอกาส แต่ก็ค่อนข้างน้อยมาก อย่างเช่นอย่างในรูปนี้เป็นของ Battle Force ปี สองพันยี่สิบสาม ครับผม ตอนแรกเนี่ยกล่องมารีเหลือเยอะเพราะว่า ให้ jump pack มาเยอะ แต่พอมันขายไม่ค่อยออก มันก็ buff jump pack ซะโคตรเก่งนะครับ ผลปรากฏว่าคนก็แห่ซื้อกันครับ หมดแล้วเช่นกัน กล่องของไอ ออกนี่ก็ มาแล้วหายนะ เท่าที่ดู กล่อง อิมการ์ดก็หายหมดแล้วตอนนี้ เอาจริงทั้งหมดที่เห็นในนี้ฮะ มือหนึ่งไม่ให้เหลือแล้วครับ ถ้าคุณอยากได้คุณต้องหาไล่ล่ามือสองเอา แต่มือสองที่เคยเห็นจริงๆตอนนี้เนี่ย กระทั่งอันกอนก็ไม่เหลือแล้วครับ ดังนั้นของ สองพันยี่สิบสาม นะ เรียกว่าหายากมากๆ คือ Battle Force ครับ ถ้าเกิดหมดแล้วก็คือ ต้องวัดดวงจริงอะว่าจะเจออีกหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอครับผม ดังนั้นถ้าเกิดอยากได้ Battle Force จริงก็ ตั้งแต่เห็นคลิปเนี้ยไปสั่งซะ แล้วลุ้นว่าจะได้หรือเปล่า ใช้คำว่าลุ้นได้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่า คิวมันยาวจริงฮะ ตอนนี้น่าจะสั่งกันเยอะแล้วล่ะ แล้ว สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้าง มี Necron Dark Angel ชาว Battle Sister แล้วก็ Imperial Knight ครับผม ซึ่งบอกเลยว่า คุ้มทุกกล่อง คุ้มแบบ ผิดปกติ คือปีก่อนมันแอบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ แต่เท่าที่ผมดูด้วยตาตอนนี้เนี่ย ไอเนี่ยมีอยู่แน่ๆสี่กล่องที่คุ้มมากๆ มีกล่องนึงผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเอ๊ะในใจนิดนึง อ่ะ แล้วถ้าเป็นมือใหม่อ่ะแบบพี่ผมจะเพิ่งจะเล่น โฟร์ตี้ เค อ่ะ อยากเปิดเป็นฟอร์ดอ่ะแบบอ่ะผมพร้อมแล้วพีเลยก็ได้ กล่องไหนดี กล่องที่ผมว่าคุ้มสุดคือ Dark Angel เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับทัพนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่มันให้มาคือให้ไลออน เห็นหน้ากล่องไหมไลออน อันเนี้ยไม่ใช้ก็เก็บไว้บูชาได้ แต่ Deathwing Knight ครับสองกอง กองละห้า โคตรคุ้มค่า Inner Circle สองกองของต้องใช้ครับผม และมี Chaplain Intimidator Armor มาให้ด้วย จริงๆแล้ว Chaplain Intimidator ไม่ต้องมีก็ได้แต่ให้มาก็ดีครับผม เอาง่ายๆ กล่องนี้ถ้าเกิดคุณซื้อแยกนะ Deathwing Knight กับ Inner Circle อย่างละสองกองเนี่ยแทบจะ cover ค่ากล่องแหละ คุณได้ไลออนกับได้ Chaplain แถมพูดง่ายๆ ผมรู้สึกว่าให้กล่องของ Dark Angel เนี่ยมันเหมาะผู้เล่นใหม่มาก แต่ไม่แต่ไม่เหมาะการซื้อเบิ้ลนะ เพราะว่าของมันจะเกิน คุณไม่ใช่ใช้ไลออนสองตัวแน่ๆสองตัวแน่ๆ แล้วคุณไม่ได้ใช้ Deathwing Knight เกิน สิบห้า ตัวแน่ๆ เพราะงั้นกล่องไลออนเนี่ยหนึ่งกล่องกำลังดีครับผม เป็นกล่องเริ่มต้นที่ง่ายมากฮะ เหมาะกับผู้เล่นใหม่สุดๆ ผมลืมพูดอะไรเปล่าวะอ๋อราคาลืมบอกไป ราคานี้ไม่เปิด แต่ถ้าเกิดให้เดาให้เดานะ ประมาณแปดถึงเก้าไม่เกินนี้ ไม่รู้ค่าเงินบาทปลายปีเป็นยังไงบ้างด้วยแหละ เราก็ไม่รู้ราคาตอนเปิดกล่องมันเป็นยังไงที่ไม่ประกาศออกมา แต่ก็ให้พิจารณาเลยว่าประมาณแปดถึงเก้าไว้ก่อน กันเหนียวไว้ฮะ ส่วนกล่องอื่น ผมก็อยากจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมตั้งแต่ว่าพอไปเข้าไปหน้าเว็บครับ เว็บล่ม เวลาทำคลิปนี่คือแบบ มันล่มกันนี้เลยวะ ล่มใส่หน้าตัวเลยเนี่ยนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้คลิปหน้า ผมจะทำรายละเอียดของแต่ละกล่องให้ดูทีเลยว่าให้แต่ละกล่องเนี่ยให้ตัวอะไรมาบ้าง แล้วมาดูราคาของทุกอย่างในกล่องนั้นเลยว่ากล่องไหนคุ้มคุ้มขนาดไหนนะฮะ แต่เท่าที่ผมพูดอะคร่าวๆได้เลยนะ กล่องในคอนคุ้ม เออ Void Dragon ก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทแหละ ที่เหลือก็คือรวมๆกันน่าจะเกินเยอะเลยแหละ กล่อง Fighter คุ้มไหม คุณอยากได้ Rhino สองคันปะล่ะคำถาม อยากได้ก็คุ้ม ไม่อยากได้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แหละ กล่อง Imp Knight คุ้มอยู่แล้ว Imp Knight ตัวใหญ่หนึ่งตัว อามิอามิเจอร์สองสองกล่องก็คือกล่องละสองตัว แค่นี้คุ้มแล้ว คุ้มจบจบไป แต่กล่องที่แอบรู้สึกว่ามันคุ้มค่าทะลุโลกคือ Tau Empire ผม เห็นตรงเนี้ย มันคือกล่องกันดั้มอะครับ ถ้าจำได้คือกล่องของ Army Box มันเป็นครูซถูกป่ะ แต่กล่องนี้คือกล่องกันดั้มอะเน้นหุ่นเยอะมาก ผมอยากเข้าเว็บจะได้ทำภาพให้ดู เดี๋ยวไว้มีคลิปแยกอีกหนึ่งคลิปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ดึกกันแล้วนะฮะ ก็ขอตัวลาไปนอนแล้ว ดูแล้วลุ้นมากเลยอ้อเพิ่มเติมไม่มีในรูปนะ ปีหน้าครับ Emperor Children มานะครับ คุณจะได้เห็น Fulgrim เจ๊งูเราเนี่ย แบบ สี่สิบเค แล้วครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Brother.